มึงว่าไงนะไอ้ถิ่น
แกลองคิดดูนะ ว่าแกเป็นนางบำเรอของพงเนี่ยมากี่ปีแล้ว แล้วเธอก็ได้แค่เศษเงินของเขา ถ้าแกเนี่ยรับเงินจากนางเกด แกก็อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะไปหาผัวใหม่เลยก็ได้นะ
แกคิดว่าแกจะจับพง ชีวิตของแกจะสุขสบายได้ใช่ไหม สุดท้ายแล้วแกก็ยังมาเป็นขี้ข้าคุณหญิงเขาอยู่ดีอะ สุดท้ายแล้วฉันก็ไม่เห็นว่าตัวแกจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลย แต่ว่า ฉันเซ็นเช็คให้แกได้นะตอนเนี้ย
นี่คือคิดว่า จะเอาเงินฟาดหัวคนอย่างกูได้เหรอ
สิบล้านพอไหม ฉันว่าเงินขนาดนี้ตั้งแต่เกิดจนตายแกก็มีปัญญาหาได้หรอก
ต่อให้มึงจะเอามาทุ่มให้กูสักกี่ล้านนะไอ้เกด กูก็ไม่โง่เอาหรอก
ฉันว่าแกควรจะเอานะนางบัว แต่นี่แกมันโง่ไง ปัญญาก็ไม่มี ชีวิตของแกก็มีอยู่แค่นี้แหละ
มึงว่าไงนะไอ้ถิ่น
แกลองคิดดูนะ ว่าแกเป็นนางบำเรอของพงเนี่ยมากี่ปีแล้ว แล้วเธอก็ได้แค่เศษเงินของเขา ถ้าแกเนี่ยรับเงินจากนางเกด แกก็อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจจะไปหาผัวใหม่เลยก็ได้นะ
แต่ฉันมีลูกของคุณพงษ์ ลูกของฉันคือทายาทของบุญทโยวาท แล้วที่นี่ก็คือที่ของฉัน
นี่แกคิดจริงๆเหรอ ว่าวาสนาของแกเนี่ยจะถึงขนาดนั้นน่ะ แกเชื่อเหรอ ว่าแกเนี่ยจะเป็นแม่ของลูกเขาอะ
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง หรือว่าจริงๆแล้ว คุณถิ่นสมรอิจฉาฉันกันแน่คะ ที่ฉันมีลูกให้คุณพงษ์ได้ เพราะว่าคุณมันไม่มีปัญญามี เพราะอย่างนี้ไงคะ เขาถึงได้หย่ากับคุณอะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ฉันจะพูดกับเธอเหมือนกันนะทินสมร ตกลงจะเอาไง ไหนบอกว่าจะหย่า ทำไมไม่รีบหย่าไปซะล่ะ
ถ้าฉันจะไป ก็ต่อเมื่อว่าฉันอยากไป ไม่ได้โดนใครบังคับ และฉันจะบอกให้ด้วยนะ ฉันไม่มีทางที่จะออกไป โดยที่ฉันเป็นคนแพ้
จะฟ้องฉันเหรอ ฮะ ฟ้องไปเลย จะเอาหลักฐานด้วยไหม เดี๋ยวฉันจะเอาให้ รีบๆทำ แล้วก็รีบๆออกไปจากชีวิตพงก็ซะ
นี่ที่แกเนี่ยมาคุยกับฉันกับนางบัวเนี่ย มันเรื่องแค่นี้ใช่ไหม อ๋อ ฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะ แกเองนั่นแหละ ที่อยู่ไม่สุข นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมแกถึงหน้าด้านตอแหลที่บอกใครต่อใครเขาว่าตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เมียน้อย แต่ดูอาการสิ เก็บทรงไม่อยู่เนาะ หลอกตัวเองไม่ได้แล้วใช่ไหม สงสัยอำนาจบารมีเนี่ยมันคงจะหมดไปแล้วจริงๆแหละ เลยดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ คือเรื่องทั้งหมดนี่เป็นเพราะอีคนที่ชื่อชิดสมัยเนี่ยเหรอ
เอาไงก็ช่างเหอะ ตอนนี้พงเขาวางแผนจะแต่งงานกับฉันแล้วล่ะ และฉันก็ไม่อยากจะเล่นสงครามภาษาอะไรกับพวกแกละ ตกลงจะเอายังไง ว่ามา
ฉันไม่มีอะไรจำเป็นที่จะต้องต่อรองกับแก และฉันขอบอกแกไว้เลยนะ ฉันไม่มีทางที่จะให้แกแต่งงานกับพงษ์ ตราบใดที่ฉันยังไม่หย่า
และลูกของฉันก็เป็นทายาทของเขาด้วย
ต่อไปฉันจะไม่ ยอมทน กับคนที่ทำให้ฉัน
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิต ไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ